นายมาเล่นเอ้ยมากิน muffin bear กัน <laughs> อย่ารอช้ามาแกะเลยที่อันแรก muffin bear phone holder เขามีขาตั้งมือถือให้สะสมถึง 4 แบบ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ลายไหน และลายที่เราได้ก็คือลายน้องผึ้งน้อยมาพร้อมกับแพนเค้กสุดน่ารัก เป็นยังไง น่ารักก็เปล่าส่วนวิธีการประกอบก็ไม่ยากแกะแผ่นใสออกทั้งสองอัน แล้วก็ประกอบเข้ารวมกันแค่นี้เลยอุ้ยน่ารักอ่ะบอกเลยว่าน่ารักแถมมีประโยชน์อีกด้วยส่วนขนมที่ได้มาก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตมากันทุกคนอย่ารอช้ามาต่ออีกหนึ่งอัน อันนี้เราจะลุ้นหวีกัน เฮ้ยเฮ้ยเราจะได้สีอะไรนะ แต่แดนเราได้สีเหลืองจ้า เอาดีๆอยากได้สีม่วงอ่ะ มีใครแกะมาแล้วได้สีม่วงไหมเฮ้ยเฮ้ยมันมีกระจกในตู้ด้วยโคตรเท่เลย ว้ายมาแกะอันสุดท้ายกัน อันเนี้ยอยากได้สุดอย่างมัดผม muffin bear มีให้เลือกสะสมถึง 6 แบบสาธุสาธุอยากได้สีม่วงอยากได้สีม่วง และสีที่ออกก็คือ สี ม่วงจ้ายาฮูเป็นยังไงน่ารักก็เปล่า